สนทนาธรรมในวันนี้ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ มีคนถามเราว่าเห็นลัทธิใหม่ที่เกิดขึ้นมาหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่รู้ยังไม่ได้เห็น แต่เมื่อเช้าเนี่ย ก็มันผ่านเข้ามาในฟีดหน้าจอของ YouTube ตอนที่เราทำสมาธิ ก็คือฟังบทสวดมนต์นั่นแหละ ก็เลยใช้เวลาเข้าไปฟังอยู่ ทำให้ได้เข้าใจว่า คือมันเอาอีกแล้วเหรอ แต่เราแต่เมื่อวานก็บอกเขาแล้วนะว่า ช่างมันเถอะ อะไรก็แล้วแต่มัน มันเป็นวัฏจักร ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อะไรที่ไม่ใช่ เดี๋ยวมันก็สูญสลายหายไปเอง อะไรที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นสิ่งที่ดี เป็นของแท้ มันก็จะอยู่ เช่นนั้น ไม่เสื่อมสลายหายไปไหน เหมือน เหมือนธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่เคยหายไปไหน อยู่คู่โลกมนุษย์เนี่ย ชั่วกับชั่วกัน เป็นธรรมที่ยังคงดำรงอยู่ตลอดเวลา แล้วสิ่งที่ สิ่งที่ได้จากตอนที่เข้า เข้าไปดูข่าวอะนะ อืม เห็นคุณพุทธแล้วก็ขำ ครั้งแรกที่ได้ยินไอ้เสียงอะไรนะ คลื่น คลื่นพลังบุญใช่ปะ คือเราก็บอกตัวเองว่า เอ้ย เสียงเหมือนหมูร้อง คือ ซึ่งจริงๆอ่ะ สมัย สมัยมัธยมตอนที่ไปเรียนบ้านยายอ่ะ สิ่งที่ <laughs> สิ่งที่ครอบครัวให้ทำก็คือเลี้ยงหมู ก็คือพ่อแม่กลัวว่างจัด กลัวมีเวลาว่างจากการเรียนที่แสนจะเหนื่อยล้า <laughs> สมัยม.ต้น เขาก็ขนหมูมาให้เลี้ยงอะนะ ขนหมูคือแม่พันธุ์หมู แล้วมันก็ออกลูก ออกหลานมาให้เลี้ยง ด้วยความที่ว่าเคยผ่านชีวิตแบบนั้นมา ทำคลอดหมูเอง ดูแลหมูเอง หิ้วถังข้าวหมูแบบกำลังของเด็กอายุสิบ สิบสาม สิบสี่ ถังข้าวหมูเป็นถังสีอะ ใบใหญ่ สุดๆที่สุดของชีวิต พอได้ยินเสียงตอนคลื่น ไอ้อะไรนะ คลื่นพลังบุญน่ะ ถึงกับฮามากๆเลย คือแบบขำ คือไม่เสีย ไม่ขอ ขออภัย คือแบบเสียงเหมือนหมูร้องเลยอ่ะ คือแบบ อุดๆ คืออดขำไม่ได้จริงๆ ก็เลยเข้าใจว่า มัน มันเหมือนเรากำลังดูอะไรสักอย่าง ที่ เหมือน เหมือนการเล่นละครเกี่ยวกับ อืม เกี่ยวกับการศรัทธาความเชื่ออะไรประมาณเนี้ย นี่ขนาดดูจบยังอดขำไม่ได้เลย คือ แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ ป้าย ป้ายที่เขาเขียนเข้าก่อย เอ เขียน เขียนก่อนเข้าสถานสำนักเขาอะ เขาบอกว่า ไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา ห้ามเข้าหรือเปล่า ไม่เชื่อ ไม่หาย ไม่ศรัทธา ไม่หาย ไม่เชื่อในเรื่องของเวรกรรมไม่หาย เขาบอกว่าอะไรนะ เชื่อมพลังบุญจากพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เราสอน มันก็เลยแบบ เออ ย้อนแย้งนิดๆว่าขนาดพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพระสัพพัญญู องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ยังกล่าวว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เราสอน อย่าเชื่อในสิ่งที่เรากล่าว ในสิ่งที่เราพูด ในสิ่งที่เราบอก เราเองก็เช่นกัน สิ่งนั้นมันทำให้เราเข้าใจว่า สิ่งที่คุณเป็นมันย้อนแย้งกับธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้เราทุกคนพิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง ไม่ใช่บังคับให้เชื่อ ให้ศรัทธา แล้วมันจะหาย แล้วมันจะดีขึ้น เราเริ่มแรกก็ไม่เคยศรัทธาในธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ไม่มีคำว่ากฎแห่งกรรมอยู่ในหัวสมอง มีแค่สิ่งที่ฉันทำแล้วฉันพอใจ จนความทุกข์มันได้บดบังเข้ามาในชีวิต ก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าว ศรัทธาไปทีละนิด คำว่าศรัทธาไปทีละนิด ก็คือเริ่มต้นจากการไม่มีศรัทธาใน ในสิ่งใดในโลก แต่ความทุกข์มันทำให้แสวงหาที่พึ่ง นั่นคือก้าวแรกของการพิสูจน์ศรัทธาของพระพุทธเจ้า ในการที่เขาบอกว่าไม่เชื่อไม่หาย ไม่ศรัทธาไม่หาย ไม่เชื่อในเรื่องเวรกรรมบาปบุญคุณโทษไม่หาย เราไม่เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน แต่เราหายจากความทุกข์ในชีวิต ต่อให้ปัญหาอุปสรรคก้าวเข้ามาแค่ไหนก็ตาม เราไม่เคยหวาดหวั่นใจในความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ด้วยเหตุเพราะว่า ทุกสิ่งทั้งหลาย มันเป็นธรรมดาของโลก เกิดแก่เจ็บตาย ความพลัดพราก ความทุกข์ในชีวิต คือการเรียนรู้ทุกข์ในอริยสัจ ไม่มีสิ่งใดที่มันจะ ไม่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน คนเรา ถ้ามันจะหายจากอะไร ต่อให้ไม่เชื่อไม่ศรัทธา มันก็หาย เหมือนเรา เราก็มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่า เหมือนที่เคยบอกว่าหมอไม่ให้นั่งสมาธินาน เวลาที่เจ็บเข่า เราฝืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสังขาร ดูซิว่ามันจะทานทนต่อสภาวะธรรมของจิตใจเราไหม เวลาที่ร่างกายเราเจ็บปวด ปวด ข้อมือ เนี่ยปวดทั้งมือทั้งอะไร ตื่นเช้ามา หรือปวดเข่าหรือปวด ตามเส้นเอ็นต่างๆ เราไม่เคยยอมพ่ายแพ้ต่อสังขาร เธอเจ็บเธอปวดใช่ไหม นั่นหมายถึงโชคชะตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ฉันออกกำลังกาย เหนื่อยไหมเหนื่อย แล้วก็ปรับพฤติกรรมเรื่องการทานอาหาร คือตัวเองเกิด ตัวเองมีกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ป กรุ๊ปเลือด บี กรุ๊ปเลือด บี นี่จะห้ามกินไก่ สัตว์ปีกหรือ อะไรที่เขาต้องห้ามสำหรับกรุ๊ปเลือด อันนี้เป็นสิ่งที่เราพิสูจน์แล้วว่าจริง ถ้าเราทานไก่มากๆ หรืออาหารประเภทไก่สัตว์ปีก อาการภูมิแพ้ของร่างกายจะเกิดขึ้น ไอมั่ง ระคายคอมั่ง ปวดตามเนื้อตามตัวมั่ง เจ็บเข่า เจ็บเส้นเอ็นมั่ง คือด้วยวัยอายุ สี่สิบหก อ่ะ มัน มันเลี่ยงไม่ได้ เพราะสัง สังขารมันร่วงโรยแล้วใช่ไหม คนอายุที่แบบ ไม่ว่าคุณจะไปทำหน้า ต่อให้คุณดูแลร่างกายดีแค่ไหนก็แล้วแต่ อวัยวะสังขารภายใน มันบอกวันเวลาที่คุณเกิดมาบนโลกนี้ว่ายาวนานแค่ไหน ถ้าเปรียบเสมือน ยานพาหนะ เปรียบเสมือนกับรถ รถ สี่สิบหก ปีนี่ก็พร้อมจะแหลกเป็นชิ้นๆแล้ว ใช่ไหม ในสิ่งที่เราเห็นเราก็มองว่า เออ แต่ แต่เขารักษาเหมือน เหมือนตอนที่เราเทศครั้ง เอ้ย ไม่ใช่เทศ เหมือนที่เรา ขออภัย เหมือนที่เราสนทนาธรรมครั้งก่อน ที่เราบอกว่า เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เราจะเห็นด้วยจิตหมายถึง ลูกศรธนูสีทองที่เพ่งที่พุ่งทะยานออกไปหาแต่ละบุคคล แต่เราไม่คิดว่า จะมีใครที่ไหนมา เอาไม้อันหนึ่งแล้วทำเป็น ลูกลูกศรธนูยิง เห็นแล้วก็ เฮ้ย เหมือนฉันตอน ตอนใช้ชีวิตเล่นๆเลย คือ เวลาที่ ชีวิตปกติของเราอะ ด้วยความที่ว่า เวลาสนุกสนานเราชอบนึกถึงชีวิตของเราตอนที่เป็นนักรบ คุณไม่เคยรู้หรอกว่าเวลาที่ ตัวเราเองยิงคันธนูได้อย่างแม่นยำเป็นยังไง เป้าหมายไม่เคยผิดพลาด เราอยากเก่งเหมือนภพชาติที่แล้ว ขี่ม้าได้ ยิงคันธนูได้ มีความเชี่ยวชาญในศาสตราวุธทุกชนิด นั่นคือสิ่งที่เราบอกพวกคุณในครั้งที่แล้วว่า คนเรามีศักยภาพในสิ่งที่เราไม่รู้ ถ้าเราเปิดเผยภพชาติของตัวเองได้ เราก็จะรู้ว่า โอ้โห เรานี่ เป็นทุกอย่างแล้ว เก่งด้วย ก็เลยเห็นว่า เออ มันเหมือนตอนเราเล่นๆเลยนะ คือแบบ ออกกำลังกายแล้วแบบอยากจะแบบเหมือนแบบนึก นึกถึงความเด็ดเดี่ยวตอนที่ดึงคันศรนะ ก็เลยทำให้เราขำว่า เฮ้ย เขาเล่นเหมือนเราเลยอะ เล่นเหมือนเราตอน ตอนเราอารมณ์แบบสบายๆอะ อืม เราก็เลยคิดว่า เออ โลกนี้ก็แปลกดีก็เหมือนแบบนั่งดู โทรศัพท์ไปก็มองว่า เออ เด็กๆเขาเล่นอะไรกัน เหมือนจะออกแบบ เออ เด็กๆเขาเล่นอะไรกัน แต่ละ คนแต่ละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันทำให้เรา รู้สึกตลกนิดๆ ไม่ได้ไปตัดสินอะไรความเชื่อของบุคคลหรอก แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตน่ะ เราต้องเป็นผู้แก้ไขด้วยตัวของเราเอง เหมือนว่าถ้าเราอยากเดินได้ เราก็ต้องหัดเดิน ไม่ใช่ใครจะมา ดึงคันศรแล้วพิ้วแล้วหายนะ มันเป็นไปไม่ได้ บางทีหมอยังรักษาไม่หาย แพทย์แผนปัจจุบันยังรักษาไม่หาย นั่นบางครั้งอ่ะ มันอาจจะเป็นโรคเวรกรรม เป็นโรคจากพฤติกรรมที่เรา ใช้ชีวิตมากกว่า เราแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเอา กินเนื้อสัตว์ให้น้อยลงก็ได้ไม่ต้องถึงกับกินเจหรอก เลี่ยงอาหารที่มันไม่เป็นมิตรต่อตัวเอง ชีวิตเราก็แข็งแรงขึ้น ออกกำลังกาย เลือดลมสูบฉีด ระบบหัวใจดี ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด ที่สำคัญ การเจริญวิปัสสนาเป็นการรักษาเซลล์ในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมที่สุด คำว่ารักษาเซลล์ในร่างกาย ก็หมายถึงว่า อืม ยกตัวอย่างตัวเอง เคยมีคนถามว่าพี่อายุเท่าไหร่ สี่สิบหก แล้ว ผมนึกว่าพี่อายุ สามสิบ กว่า ซึ่งเราก็บอกว่า อ่า พี่ สี่สิบหก แล้ว ก็ห่างจากเธอรอบครึ่งรอบกว่าๆด้วยซ้ำ เขาคิดว่าเราห่างจากเขาเพียงแค่ หกถึงแปด ปี เราก็บอกว่าไม่ เป็นรอบกว่าๆ คำว่าการเจริญสติทำให้เรามีเซลล์ที่อ่อนกว่าวัย เหมือนเรา เราใช้พลังงานจากการเจริญสติวิปัสสนา มันเหมือนเป็นการซ่อมแซม เชื่อม เชื่อมสมาน หรือว่าสร้างเซลล์ใหม่ ในการที่ ในขณะที่เราทรงฌานอยู่ คำว่าทรงฌานคือ การนั่งสมาธิแล้วให้ได้จิตได้เข้าลึกถึง เอ่อ ในเรื่องของฌานสมาบัติ คืออันนี้ท่านก็ไปศึกษากันเอาเอง เราไม่พูดเยอะ เจ็บคอ คือหลายอย่างนะ คือก็พิสูจน์ด้วยตัวของบุคคลเอง ถ้าจะหาความหมายก็ Google มี Google ได้เลย เราไม่ เราจะไม่แจกแจงเป็นบัญญัติ หรือข้อมูลข้อความใดๆ เพราะบางอย่าง สิ่งที่รู้และเข้าใจบัญญัติก็ไม่มี บางอย่างรู้แล้วเข้าใจก่อน แล้วมาเจอเป็นในเรื่องของข้อมูลบัญญัติ ก็มี สิ่งที่เราจะบอกก็คือ จงเรียนรู้ด้วยตนเอง รู้ผิด รู้ชอบด้วยตัวของตัวเอง ให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ให้ใครมาสมมุติอุปโลกตัวเองว่าเป็นนู่นเป็นนี่ ดึงพลังจากตรงนั้นตรงนี้มา ทุกคนมีพลังของตนเอง ทุกคนสามารถเยียวยา จิตวิญญาณสามารถเยียวยาร่างกายด้วยตัวของตนเอง เราเป็นบุคคลที่บัตรทอง สามสิบ บาทก็แทบจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ น้อยมากนอกจากไปทำฟันเมื่อตอนเดือนที่แล้ว ด้วยความที่ว่าสังขารมันเสื่อม ที่เราหยุดหายไปเป็นเดือนนั่นก็เพราะว่าอาการถอนฟันมา ถอนซี่ซ้ายแล้วก็ย้ายไปซี่ขวา มันก็เลยมีสภาวะธรรมที่ต้องหยุดนิ่ง ด้วยความที่ว่าฉันกินอะไรไม่ได้แล้วกว่ามันจะหายครึ่งเดือนเลยนะ กว่ามันจะแบบ คือมันมีสภาวะเหมือน เหมือนกรามเราจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่ามันโดนหมอแบบงัดสุดฤทธิ์สุดเดช เข้าใจเลยว่าสังขารก็ทำให้เราเป็นทุกข์ และในเรื่องของการแก้ไขสภาวะธรรม ทุกสิ่งทั้งหลาย ถ้าเรามองเป็นความธรรมดาของสิ่งที่มันเป็นไป เป็นความธรรมดาของวัฏจักรในธรรมทั้งหลาย การปวดเข่า เจ็บแข้งเจ็บขา ปวดหัว ก็เกิดจากสภาวะธรรมของสังขารที่มันเป็นไป มันไม่มีทางหายขาด เว้นแต่เราจะดับธาตุสังขารแล้วไปเกิดใหม่ มันก็จะวนเข้าสู่วัฏจักรของการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เช่นเดิม <laughs> นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าการเรียนรู้และเข้าใจสภาวะธรรมของสังขารที่มันเกิดขึ้น มันจะทำให้ตัวเราอยู่กับโลกปัจจุบันได้ในความที่เป็นธรรมของความที่เป็นจริง ถ้าเราไม่รู้ด้วยตนเองไม่เข้าใจสภาวะธรรมของสังขารที่มันเกิดขึ้น มีความ สภาวะเหมือนลมที่แปรปรวน ใครว่าตรงนู้นรักษาดี ตรงนี้รักษาหาย เราก็จะเฮโลไปโดยที่ คือเอาความเชื่อนำหน้าสักแต่คำเขาว่านั่นแหละ อุ๊ยที่นี่ดีเหลือเกินที่นี่รักษาหายที่นั่น แต่พอไปเห็นแล้วแบบ คือ ไม่ต้องไปหรอก แค่ แค่เห็นผ่านหน้าจอ ที่เขาเรียกท่านพี่ ท่านพี่ เออ มันทำให้เราเข้าใจว่า อืม กริยาแรกก็ไม่ใช่แล้ว คุณ ความสำรวมคุณควรจะเดินไปแล้วเรียกกระซิบกันใกล้ๆจะดีกว่า ไม่มีการตะโก เอ่อ ตะ ตะโกนโหวกเวกโวยวาย แล้วแบบเหมือนเด็กอะ ซึ่งแบบ อืม บางครั้ง สิ่งที่พวกเขาเป็นเขาอาจจะต้องพิจารณาใหม่ คลื่นพลังงานหรือคลื่นสภาวะแปรปรวนที่พวกเขาได้พบได้เจอนั้นคืออะไร ถ้าเพียงคลื่นพลังงานแค่นั้นแล้วคุณรู้สึกว่า คุณจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าคุณสัมผัสปุพเพนิวาสาของคุณได้ คุณจะไม่เป็นโรคประสาทไปเลยหรือ คำว่าสัมผัสในเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณได้ ก็เหมือนอย่างที่เราบอกในคลิปก่อน คนเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมาในภพชาติแล้ว คำว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้น เราจะยกตัวอย่างให้พวกท่านได้ฟังกัน ถ้าชีวิตของเราของพวกท่านในภพชาติเนี่ย ท่านมีคนที่ปฏิสัมพันธ์ร้อยคน คุณจะมีหนึ่งร้อยภพชาติในนั้น และที่สำคัญในหนึ่งคนที่คุณเห็นในหนึ่งภพชาติ คุณจะมีภพชาติที่แตกแขนง แยกกันไป เป็นสายต่างๆ ก็คือหนึ่งคนที่เห็นเป็นหนึ่งภพชาติ ก็เปรียบเสมือนกับพลุหนึ่งดอก ที่ถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วแตกกระจายออก ภพชาติแตกกระจายเป็นเช่นนั้น เพราะที่เราเห็น ทุกคนในภพชาตินี้ ถูกดึงมาจาก สายสัมพันธ์ คนละภพชาติกัน เราจะเห็น บทบาทชีวิตของตัวเองกับบุคคลต่างๆ ในภพชาติที่ต่างกัน ไม่ได้รวมกันในวัฏจักรชาตินี้เป็นชาติเดียว คือกรรมกับบุคคลนี้มาจากอีกภพชาติหนึ่ง กรรมกับอีกบุคคลนั้นมาจากอีกภพชาติหนึ่ง กรรมกับคนนู้นก็มาจากอีกภพชาติหนึ่ง แล้วกรรมแต่ละบุคคล ไม่ใช่ชาติเดียวที่เห็น นั่นหมายถึงว่าสังสารวัฏของพวกเรานั้น แสนจะยาวไกล เหมือนภพชาติของเรา กับคนที่สนิทสนมด้วย ก็เกินภพชาติ เกินสิบภพชาติแล้วนะ ถ้าจะให้แตกแขนง ย้อนไปก่อนที่จะเป็นสุมโนภิกขุ ก็ยาวไกลอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราบอกว่า หนึ่งบุคคล ยังต่อขยายไปได้หลายภพชาติ แล้วอีกหนึ่งบุคคลก็ยังต่อขยายได้ไปอีกหลายภพชาติ เรามีเพื่อนกี่คนในภพชาตินี้ เรามีญาติพี่น้องกี่คนในภพชาตินี้ เรา มีคนรักกี่คนในภพชาตินี้ เรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเวรกรรม ผ่านห้วงของกาลเวลา มาเกินร้อยภพชาติแล้ว เพียงแค่ภพชาติปัจจุบันที่เราเห็น เราเวียนว่ายตายเกิดกับบุคคลเหล่านั้น ที่เราเจอในภพชาตินี้ เกินร้อยภพชาติแล้ว นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะบอกว่า ชีวิตของคนเรา ไม่ใช่เกิดมาแค่ เจอกันแล้วตายจาก การปฏิสัมพันธ์ กรรมทั้งหลายแม้แต่การเผชิญหน้าเพียง สนทนาแค่นาทีเดียว แล้วไม่เคยเจอกันอีกเลย ถ้าเรา รู้ในเหตุปัจจัยของกรรม นั่นก็เพราะว่าเราก็เคยเจอเขาในชาติที่แล้ว คนเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนกัน เพราะภพชาติที่แล้ว เขาก็เคยเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราก็เคยเป็นลูกค้าที่เข้าไปซื้อของของเขา วัฏจักรไม่ได้เปลี่ยน การปฏิสัมพันธ์เจอกันเพียงแค่ ชั่วครู่ชั่วคราว เป็นเช่นนั้น นั่นคือสิ่งที่เราบอกว่าชีวิตเป็นวัฏจักร ต่างกันแค่รูปแบบภายนอกของสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ในสมัยก่อน ข้าวของเครื่องใช้ ไม่ได้มีแบบนี้ ไม่มีไฟฟ้า ก็เป็นยุคสมัยในสิ่งที่ มันเป็นไปตามเหตุของกาลเวลา แต่ตัวเราบุคคลทั้งหลาย ก็ยังมีตัวตนดำรงอยู่ ภายใต้รูปลักษณ์ที่แตกต่างกัน แต่จิตจะมองเห็นว่า คนเนี้ยคือจิตของผู้ใด บางครั้งรูปลักษณ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากภพชาติปัจจุบัน ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์จะเปลี่ยนไป แต่สภาวะจิตจะจำกันได้ จิตจะรู้ว่าบุคคลนี้คือใคร บุคคลนี้เคยทำกรรม สิ่งใดร่วมกันมา นั่นคือสิ่งที่เราได้บอกกล่าวเสมอว่า การเวียนว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏที่พระพุทธเจ้า ท่านทรง ตระหนักถึงภัยอันตรายในการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นเช่นไร เราเกิดมาแล้วมากมายอเนกอนันต์ เราเจ็บช้ำน้ำใจมาแล้วมากมายอเนกอนันต์ เราสูญเสียมาแล้วมากมายอเนกอนันต์ เราเพียงแค่ถูกอวิชชาครอบงำในความไม่รู้ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น เหมือนคนเราคร่ำครวญร้องไห้เสียใจกับการพลัดพรากจากลา จากการสูญเสียคนที่เรารัก การจัดงานฌาปนกิจศพ ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งเดียว ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย รูปแบบของการจัดงาน มีมาอย่างยาวนานในหลายภพหลายชาติกับบุคคลเพียงคนเดียว เราร้องไห้กับการสูญเสียบุคคลเพียงคนเดียวมาหลายภพหลายชาติ รูปแบบการจัดพิธีที่แตกต่างกันไป รูปลักษณ์ชีวิต เลือกฐานบ้านช่องที่เปลี่ยนไปเท่านั้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเป็นวัฏจักรเดิม นั่นคือสิ่งที่เราบอกว่า วิถีชีวิตของตัวบุคคลไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากพิมพ์เขียวในชาติที่แล้วเลย เพียงแค่ว่า วาระกรรมใดที่กำลังจรเข้ามาในภพชาติปัจจุบัน คู่ครองคนรักใดที่เป็นฐานของกรรมหนักในภพชาตินี้ นั่นคือสิ่งที่เราบอกว่า คนเรา อย่ายึดมั่นถือมั่นอะไรให้มันมากนักเลย ความยึดมั่นถือมั่นนั้น ทำให้เราโคจรมาพบกันอีก ด้วยความรัก ความทุกข์ ความสุข ความเศร้าโศกโศกาอาลัย ความอาฆาตคับแค้นใจทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์ ที่โคจรเข้ามาในชีวิตเรา และเป็นเศษเสี้ยวอาสวะกิเลสที่ทำให้ภพชาติของเราเกิดขึ้น เราจะเจอกันอีกซ้ำภพ ซ้ำชาติเดิมๆ ไม่สิ้นจบภพชาติในชาติปัจจุบันนี้ ธรรมนั้นแลคือธรรมที่พระพุทธองค์ ท่านทรงตรัสรู้ แล้วท่านทรง เห็นถึงความน่าสงสารของเหล่าเวไนยสัตว์ ในความไม่รู้ และหลงอยู่ใน ภพชาติทั้งหลาย สิ่งนี้ คือสิ่งที่เราบอกกล่าว เพื่อให้ธรรมแห่งอวิชชาในความไม่รู้ของท่านทั้งหลายนั้น ได้เห็นแจ้ง ถึงความจริง มิใช่หลงมัวเมาอยู่ในธรรมอันเป็นมิจฉาทิฏฐินั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนั้น ท่านต้องใช้สติปัญญา ใช้ปัญญาญาณในการ พิเคราะห์และพิจารณา อย่างแยบคายให้มากที่สุด มิใช่เพียงแค่ด้านเดียว แต่ต้องรอบด้าน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านมองไม่เห็น ท่านจะต้องทำให้มันกระจ่าง ด้วยปัญญาญาณอันเป็นสัมมาทิฏฐิโดยแท้ นี่คือธรรมของพระพุทธองค์ ที่เรา นำมาบอกกล่าวให้ท่านได้ฟังในวันนี้